ใส่มันพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับ นี่ของแซ่บเลยนะครับ มาครับพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับผม แจ่วบอง ปลาค้อยักษ์ ปลาค้อยักษ์มื้อนี้ โอ้ย แซ่บพี่น้อง แกงเอง แซ่บเอง แซ่บน้อง เนื้อยังแน่นๆอยู่เลย แซ่บครับ ขอซื้อนำอันญาติพี่น้อง เพิ่นไปหามาจั่งใด๋ ได้บักหลายหนึ่งพี่น้องเอ้ย แซ่บ เนื้อขาวๆ พี่น้องครับผม กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นั่นเนื้อ เนื้อใหญ่ หน่อไม้ส้มสุดยอด เฮ็ดบักโดนหนึ่งพี่น้อง กว่าสิคั่วแล้ว กว่าสิคั่วมัน เพราะว่าผมเอาเข้าฟรีซนะ ได้มาแล้ว เอาเข้าฟรีซตู้เย็น มันก็เลยสิแข็งแหน่ เดี๋ยวซื้อของอยู่ตลาด เฮ็ดบ่ให้คาว เฮาก็ล้างเกลือ แล้วก็เอาไปนึ่งก่อน นึ่งใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ใส่เกลือนะครับ นึ่งให้มันสุกแล้วเฮาจั่งเอามาแกง บ่มีคาว แนวแซ่บมันอยู่ข้างล่างพี้ จักบ่ โอ้โห แนวแซ่บมันอยู่ข้างล่างพี้ พี่น้อง พี้ พี่น้องเคยกินบ่ นี่ โอ้ย โอ้ย พี่น้องครับผม ไส้มันพี่น้อง แซ่บๆ เหมือนกันครับ นี่ของแซ่บเลยนะครับ หอม หอมไส้ ตับไตไส้พุง ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ไปหากินได้บ่ทัน มันสิหยาบ มันสิมึน แนวแซ่บ โอ้ เฮ็ดมาบักโดนหนึ่ง กินคาวเดียวอิ่มพี่น้อง นี่แหละ ซื้อเอาง่ายสุด <laughs> แต่อย่าซื้อเอามาเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้อง เมื่อย เพราะเฮาสิกินอีหลี เฮาอิ่มไว สิเอาไปกินแลงดอก กินข้าวก่อนนอนแซ่บๆ พี่น้องก็สิว่า ปลาบักใหญ่หนึ่งคือบ่กิน มันอิ่มพี่น้องครับผม ผมเอาซื้อปลามานี่ ผมก็คิดอยู่ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังดีวะ แต่คิดอยากกินหน่อไม้ส้ม อยากกินหน่อไม้ส้มหลายกว่าปลา ปลาเพิ่งเอามานี่แหละ เดี๋ยวไปจัดตอนแลงพี่น้องครับผม ตัวนี้โลกว่า 200 กว่าบาท ปลายักษ์ใหญ่แฮงพี่น้องครับผม อิ่มเลยล่ะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม ปังปอนด์ก็เดินทางมาสู่ 200,000 ซัพแล้วนะครับผมพี่น้อง ขอบคุณจากใจนะครับ 200,000 ซัพแฟนเพจเฟซบุ๊กนะครับผมพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ร่ำๆรวยๆ คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับผมพี่น้อง ปังปอนด์ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ